โอ้ยเบอร์
ฝนตกคลื่นหาย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งหนึ่ง
ยืนชิดประตูไว้เลยละกัน
หนึ่งสอง
ครับ
เปลี่ยนรองเท้าแตะ เรานี่แหละ เปลี่ยนแล้วเนี่ย เปลี่ยนรองเท้าแตะเรานี่แหละ เรานี่แหละ
เปื้อนเท้าไหมอ่ะ เราโดนเท้าไหมอ่ะน้ำเมื่อกี้
โดนหมดเลยเนี่ยเปียกหมดเลยเนี่ย
โดนสามาลูก
อ๋อ
โดนสามา
หมดเลยเนี่ยเปียกหมดเลยเนี่ย
ไม่ทันละ ถ่ายรูปไหม
โอ้โหชอบเลยสวยอะ
เหมือน ครูเคนจำครูเคนได้ปะ
เสื้อสวยไปต่างประเทศ
ครูเคนอยู่ไหนแล้วไม่รู้แต่ครูเคนต้องแต่งตัวอย่างนี้ตลอด ฝาก
ยังไงครับ
อ่ะ
ครูเคนไปไหนเราก็ไม่รู้
มาอยู่ข้างในพี่ ข้างในข้างใน
เอามือ
มือจับโอ๊ตนี่
จับ
ได้ รับตังค์
เหมือนปฏิทินเลยอ่ะ
เออเหมือน
เออว่ะเพราะมันคุ้น
เออมันคือคน
ไปยืนกลางฝนไม่ใช่แหละ
ไม่ได้แล้วหรอกไม่ได้แล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
เดี๋ยวเปื่อย
จะยืนกลางฝน
เอาดีนะดีดีพอละเดี๋ยวป่วย เดี๋ยวเดี๋ยว
เปื่อย ดูดี
อ๋อโอเค
มันแรงไปมัน
ขอบคุณครับ
แรงไป
จะถ่ายรูปหรือเปล่าเห็นถือโทรศัพท์
เอออ๋อเออ
ใช่ไหม มันมี inner ออกมาว่าถ่ายอยู่
แล้วไม่เห็น inner น้ำตาบ้างเหรอ
inner ไม่ได้ถือโทรศัพท์
ไปเข้าไปเลยค่ะ
ขอเซลฟี่
น้ำตาเทียนไปถ่ายวันของลดความอ้วนตัดชุดไปละ
ลดความอ้วนอยู่ตอนนี้ไม่ถ่ายแล้วน้องน้อง
ลดความอ้วนตัดชุดละ
ตัวบวมเลย
เราไปถ่ายวันคอนทุกกระปุกแล้วนะลูกหมดแล้ว5,000
ใคร
เนี่ยบอกเอง
นี่รู้หรือเปล่าต้องจ่ายเงินให้ตากล้องต่างหาก
เออ
อ้าวตายละ
ตายแล้วโอ้โห
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อายทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ตายละ
ได้ถ้าสวยจะถ่ายถ้าสวย
ได้ได้เออ
นี่ไง
รับจ็อบรับจ็อบ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออแล้วตากล้องก็มาให้ศิลปินฟรี
กินกันเป็นทอดๆเลย
ไม่ทอด
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบายครับไปขึ้นไปกินข้าวก่อน บ๊ายบายครับกลับบ้านดีๆระวังฝนตกครับ
ฝน
ตกอยู่แล้ว
ไม่ระวังโดนฝนครับ
นัดด้วยกลับดีๆ
โอเค
อยู่ไหน